สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็ยังรู้สึกว่าอากาศยังค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าออกไป ข้างนอกหรือ ไปทำงานก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ที่อาจารย์บันทึกเทปเนี่ยก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งนะครับ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายๆท่านก็คงจะ รอฟังผลนะครับ ฟังผลอะไรเอ่ย ฟังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่ กี่ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็ อาจจะเหลือเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็จะได้รู้กันแล้วว่าวันนี้ใครจะแฮปปี้ ใครจะ รู้สึกว่า เออ งวดหน้าเอาใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคิวของ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาพูดถึง การงานนะครับของชาว ลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารตอนนี้ก็จรอยู่นะครับ ในส่วนของเรือน อรินะครับ กัมมะอริ ก็มาประมาณตั้งแต่นะครับ วันที่ สอง มิถุนายนนะครับ ก็อยู่ไปยาวๆจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กัมมะอริ คราวนี้ช่วงเวลานี้นะครับ ถ้า ใครที่ทำงานอยู่มีงานทำก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคนะครับ ในการทำงานบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีอาจารย์เชื่อมั่นว่า ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยสามารถผ่านจุดตรงนี้ไปได้นะครับ ไม่ยากครับ เหตุผลที่อาจารย์มั่นใจว่าผ่านไปได้ไม่ยากเพราะอะไรครับ เพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีนะครับ จรมานะครับ ทับลัคนาตัวเองเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ทำให้ต่อให้จะมีอุปสรรคมีงานอะไรก็ขอให้ลุยเต็มที่นะครับ ยังไงก็อยู่ในช่วง เล้งช่วงเวลาวันเวลาที่ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยยังมีกำลังนะครับ ช่วงสั้นๆนะครับพอดาวพฤหัสบดีจรมานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจนถึงประมาณวันที่ สิบห้า นะครับมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ช่วงประมาณกลางเดือนเนี้ยนะครับที่อาจารย์พยากรณ์กลางเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับคราวนี้พอหลังจากวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับจนถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีก็พักองศานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าเต็มที่หรือมีกำลัง ชัดเจนนะครับเหมือนช่วงตอน ต้นๆนะครับต้นๆเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับตั้งจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับลุยให้เต็มที่นะครับ ต่อให้การงานจะมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ชัดเจนครับยังไงก็ ยังมีงานทำนะครับ แต่ถ้าเป็นท่านใดที่อยู่ลัคนาราศีกุมที่ช่วงนี้ เรียกว่าตกงานอยู่หรือกำลังหางานทำก็ต้องอดใจรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจังหวะเนี้ยพอดาวเจ้าเรือน การงานเนี่ยจรมาอยู่ในเรือนอรินั่นหมายความว่าถ้าช่วงนี้จะสมัครงานก็โอกาสค่อนข้าง ยากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าดาวณตำแหน่งนั้นๆของพื้นดวงของแต่ละคนเป็นอะไรได้ตำแหน่งที่ดีหรือไม่นะครับ ถ้าหากอยากจะเช็คพื้นดวงชะตาตัวเองนะครับว่า ดาวประจำตัวของเราณตอนนั้น ได้ตำแหน่งอะไรชัดเจนไหมหรือโอเคไหมอย่างไรนะครับก็สามารถมาตรวจดวงชะตากับอาจารย์ได้นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ Official Account นะครับ หรือตามรายละเอียด ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครสะดวกก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เหตุผลที่เราต้องมาตรวจดวงอย่างละเอียดเพราะว่าพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับอย่างที่อาจารย์บอกมาแล้ว แทบจะทุกคลิปนะครับว่า ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ย ดาวบางดวงจรมาณลัคนาราศีนั้น อาจจะดีแต่ถามว่าบางคนเอ๊ะทำไมดีแล้วทำไมฟังคนนี้บอกดีทำไมเราไม่ดี มันชัดเจนครับ เหตุผลก็คือถ้าดาวเดิมตำแหน่งเดิมของคุณ นะครับในพื้นชะตาเดิม มันไม่ได้ดีมาก เวลาที่จรมาดีเนี่ยโอกาสที่จะดีเนี่ยนะครับ เวลาที่จรมาดีนะครับโอกาสที่จะดีเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับคนที่พื้นดวงที่ดาวเขามีตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราดูการพยากรณ์นะครับไม่ว่าจะจากช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เรารู้ไว้ว่าสิ่งที่พยากรณ์เนี่ยล่วงหน้าอันนั้นคือแบบเป็นแมสนะครับไม่ใช่เป็นพื้นฐานของดวงชะตาเราจริงๆแต่ถ้าเรารู้ดวงชะตาเราจริงๆว่าดาวเดิมเราดีจรมามันดีดีแน่นอนครับชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบางครั้งดาวอะไรที่จรมาแล้วให้ผลที่ไม่ดีแล้วเราฟัง นะครับเรารู้สึกแย่เราอย่าไปรู้สึกแย่ครับเพราะถ้าเรารู้พื้นดวงชะตาแล้วพื้นดวงเราดาวเราดีมีกำลังเพราะฉะนั้นถ้าจรมาไม่ดีมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดีเหมือนกันทุกคนมันก็จะดีไม่ดีมากหรือไม่ดีน้อยก็แตกต่างกันไปอีกนะครับของแต่ละคนนะครับ คราวนี้กลับมาว่าในเรื่องของเรื่องการเงินนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีกุมก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับตอนนี้ก็ทับลัคนาตัวเอง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับการเงินมาอยู่กับตัวนะครับยังไงก็ เรื่องการงานมีอุปสรรคก็จริงแต่อาจารย์มั่นใจว่าผ่านไปได้การเงินดาวการเงินมาอยู่กับตัวก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีแล้วเราก็ยัง control แล้วก็ควบคุมได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็เราลุยงานให้เต็มที่นะครับเรื่องการเงินเราก็บริหารจัดการให้ดีๆนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่ามันอยู่ที่พื้นชะตาแต่ละคนบางคนต่อให้บริหารจัดการยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ดาวในเรือนการเงินเนี่ยในพื้นชะตาเดิมเนี่ยได้ตำแหน่งที่ไม่ดีหรือมีดาวบางดวงที่มาส่งผลทำให้การเงินเรา drop ลงไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันแต่โดยรวมชาวลัคนาราศีกุมนะครับการเงินก็ดีแน่นอนนะครับผม มาว่าในเรื่องของถัดไปนะครับในเรื่องของคู่ครองนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ณปัจจุบันนะครับ ถ้าดูในพื้นดวงชะตาเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ยังจรมาอยู่ในเรียกว่าในเรือนปุตตะนะครับ ปัตตนิปุตตะนะครับก็ตั้งแต่ช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับจนถึงสิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็หมายถึงว่าตั้งแต่กลางเดือนประมาณกลางเดือนมิถุนาไปแล้วนะครับก็ ดาวคู่ครองก็จรมาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จรอยู่เรือนพันธุก็ถือว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรเนี่ยก็ยังพอเขาเรียกว่า เป็นไปได้หรือไปต่อได้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ต่อให้คนที่เขาเรียกว่า ยังไม่มีใครเข้ามานะครับหรือยังไม่มีคนรักหรือไม่มีคนที่เราเราชอบหรือว่า ยังไม่มีใครเข้ามาณช่วงเวลานี้นะครับมันก็มีเกณฑ์นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเกณฑ์ยาวๆเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ถึงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็โชคดีเพราะว่าการงานมีอุปสรรคอาจารย์มั่นใจว่าผ่านไปได้แน่นอนอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่นั่นแหละครับก็มันก็คือเป็นสิ่งที่จะทดสอบเรานะครับแต่อย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาเกี่ยวกับคิดว่าสิ่งที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนเพราะดาวพฤหัสบดีก็ จรมาทับลัคนาตัวเองนะครับก็ชัดเจนนะครับสองเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้การเงินมาอยู่กับตัวเพราะฉะนั้นยังไงเรื่องการเงิน มั่นใจได้ครับว่าไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องหนักใจแน่นอน เรื่องความรักก็ยัง ไปต่อได้อย่างสบายๆก็อันนี้ก็ชัดเจนมากนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมก็ตั้งใจแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพถ้าดูเกี่ยวกับ ดาวคู่อุบัติเหตุนะครับดาวคู่อุบัติเหตุตอนนี้นะครับก็ยังถือว่า เขาเรียกว่ายังมีจุดที่น่าห่วงนะครับเพราะดาวอังคารเองเนี่ยก็คือ จรมานะครับตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนจนไปถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ แล้วก็เล็งกับเสาเดิมนะครับที่ จรมารออยู่แล้วนะครับตั้งแต่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกุม หลายๆเรื่องดีหมดแต่ยังไงก็ขอให้อย่าลืมนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับ มันก็มีเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับอย่างน้อยเรารู้ไว้ก่อนระวังตัวก็ไม่เสียหายอะไรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์คิดว่าไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงมากนะครับเพียงแต่ว่าเราดำเนินการด้วยสติ ที่อาจารย์บอกไม่ต้องห่วงเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีจรมาทับตัวเองยังไงเรื่องสติอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาพร้อมมาครบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดำเนินชีวิตโดยความไม่ประมาทยังไงก็ปลอดภัยชัดเจนนะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่แบบรุนแรงนะครับในพื้นชะตายังไม่ได้มีปรากฏชัดเจนมากนะครับเพียงแต่ว่า ดาวเกตตอนนี้ดาวเกตจรมาอยู่ในเรือนมรณะของชะตานะครับก็คือตั้งแต่สิบสามพฤษภานะครับ ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลานี้ที่อาจารย์บันทึกเทปเนี่ยก็คือวันพฤหัสบดีที่หนึ่งเมษายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่เพราะฉะนั้นเรื่องโควิดก็ยัง ยังไม่ได้ อยู่ไกลตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ใกล้ตัวเรามาก นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยณ เดือนมิถุนายนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอ่าโรคติดต่อก็คือตอนนี้ครับมีโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ต้องระวังนะครับอย่างน้อยถ้าชาวลัคนาราศีกุมนะครับ save ตัวเองนะครับ save คนอื่นด้วยเช่นเดียวกันหรือ save ตัวเราเองแล้วเราก็ดูแลคนรอบข้างเราให้ดีนะครับอย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่ายังไงเราห่างไกลโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับลุยให้เต็มที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ยังไงผ่านไปได้แน่นอนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ